สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง chanakan Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำเพจด้วยกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ chanakan ด้วยนะ แต่ก่อนอื่นไปดูข้อดีของ playlist กันเลยค่ะ ข้อแรกไม่ต้องไปค้นหาทุกคลิป แค่เปิด playlist ก็ดูได้ทุกคลิปแล้วค่ะ 2. ช่วยแยกหมวดหมู่ในการดูค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่ YouTube ค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดไปที่รูปของเราค่ะ และกดไปที่ช่องของฉัน และจะเจอวิดีโอของเราค่ะ ให้กดไปที่จุด3จุดนั่นเอง กดไปที่จุด3จุดนะคะ และกดคำว่าบันทึกไปยัง playlist ค่ะ ใครอยากสร้าง playlist ใหม่ กดตรงบวกและก็ playlist ใหม่ค่ะ พิมพ์ชื่อได้เลย แต่น้องน้ำนะคะ จะใช้เป็นสติกเกอร์อีโมจิแทนนะ เป็นรูปหัวใจสีม่วง2ดวงนะคะ เจอแล้วกดอีโมจิไปเลยนะ เสร็จแล้วก็กดคำว่าสร้างค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นคำว่าสร้าง playlist แล้วนะคะ ก็กดคลิปอื่นๆ แล้วก็กดติ๊กถูกตรง playlist ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ทำแบบนี้ทุกคลิปหรือแยกเป็นหมวดหมู่ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe chanakan Channel ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย